สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เสสตูดิโอนะครับ วันนี้เรามานำเสนอ การซ่อมไมโครโฟนอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับผมมีนะครับมีตัวไมโครโฟนนะครับที่เครื่องรับใช้งานไม่ได้อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นยี่ห้อ Freeboss เค ยู สองสอง ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ที่สามารถถอดหัวตรงนี้ได้นะครับ คล้ายๆ กับไมค์ราคาแพงๆนะครับ เสียงค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า หัว อยากให้ดูว่ามันจะเป็นหัวที่คล้ายเบต้า นะครับ ตัวนี้ผมถอดไปใส่อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ซื้อไมค์ อยากลองของนะครับ เป็นไมค์ ชัวชัวก๊อปนะครับ มาจาก Shopee นะครับ อยากลองของว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาไม่ถึงพันบาทนะครับ หลังจากที่ถือก็รู้ได้เลยครับว่าไมค์นั้นเป็นไมค์ที่ก้องแก๊งมากนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่ามีขายใน Shopee ได้อย่างไรนะครับสำหรับ ไมค์ที่มีเป็นเป็นไมค์ของปลอมนะครับ ครับ เดี๋ยวจะให้ดูไมค์หัวไมค์ข้างในนะครับ อันนี้คือหัวไมค์ที่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนจากตัว Freeboss นะครับ เค ยู สองสอง มา มาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเดิมๆของมันนะครับ นะครับ เป็นหัวแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ การรับสัญญาณค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ ต้องตะคอกแรงๆนะครับ ถึงจะได้เสียงที่มีความดังนะครับ แล้วก็ การดูดเสียงถือว่าได้ทำได้แย่มากนะครับ ไม่สามารถดูดเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องเพิ่ม สัญญาณนะครับที่ตัวมิกเซอร์ค่อนข้างแรงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เสียงที่ออกมานะครับ แต่ตัวของ Freeboss นะครับ เป็นไมค์ ที่เสียงดีเลยนะครับ ดูดเสียงได้ดี เกณฑ์แรงนะครับ ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ ก็ เสียงน่าฟังแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนอีกตัวกันนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะนะครับ แกะแกะตัวหัวไมค์เดิมออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาหัวไมค์นี้กันเข้าไปนะครับ วิธีการก็ดึงหัวไมค์ออกมาเลยนะครับ จะมีขั้วที่เป็นขั้วบวกและขั้วลบอยู่นะครับ เราก็ทำการบัดกรีออก แต่อันนี้ผมดึงแรงเกินไปนะครับ ทำให้หัวไมค์ ตัวที่ครอบหัวไมค์นั้นหลุดออกมาด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถ ใส่กาวและทากลับคืนที่เดิมได้นะครับ อันนี้ผมบัดกรีออกแล้วนะครับ ก็คือ เอาเอาขั้วสายไฟออกเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสายตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ตัวใหม่อย่างเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ครับสำหรับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ แค่ดูขั้วให้ตรงว่าเป็นขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ แต่สำหรับไมค์ตัวนี้จะมีตรงเป็นข้อลดนะครับ เราต้องเอาข้อลดตัวนี้ออกก่อน เพื่อที่จะให้หัวไมค์นะครับ ของตัวฟรีบอสนี้เข้าไปได้นะครับ นี่ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่หัวตัวนี้เข้าไปแทนได้นะครับ แล้วก็จับยัดลงช่องเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ ต่อสายสัญญาณนะครับ แต่ตอนนี้ผมลืมเอาถ่านออกก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ กันช็อตกันอะไรนะครับ ควรจะเอา ตัวถ่านของไมโครโฟนนั้นออกก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ธรรมดานะครับ แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับ ของผมก็คือต้องทาก่อนเพื่อที่จะให้มันติดได้ดีนะครับ ครับ ก็ดูขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ใส่ให้ตรงขั้วแค่นั้นเองนะครับ ครับหลังจากทดสอบก็ถือว่าดังใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เหลือแล้วก็เก็บชิ้นส่วนต่างๆของรุ่นเก่าๆไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ ต่อไปเรามาฟังเสียงคลิปทดสอบกันเลยครับ
Two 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 เฮ้เฮ้ two two เฮ้ one two โลหนึ่งสองสามสี่ห้าครับทดสอบโล sound check โลเช็คเช็คทดสอบ two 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 one two เฮ้เฮ้นะครับอันนี้เปิดแต่เสียงกลางนะพี่น้องเนาะ โลหนึ่งสองสาม อันนี้ชุดโฮมคาราโอเกะครับพี่น้อง เสียงเสียงดีขึ้นนะครับ ก็คือพอต้อง ตะโกนหลายนะครับ คือตัวตัวไมค์ที่มากับมันนะครับ ตัวนี้โอเคเลยครับ ผมพอใจแล้วนะครับได้ไมค์ ได้ไมค์ตัวเก่าขึ้นมานะครับพี่น้องครับ
ครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการซ่อมหัวไมค์ของผมนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ